นำเข้าพูดกับกล้องอันนี้ว่าตอนนี้เป็นยังไงอะไรยังไง
อ้าวครับครับนี่ present เก่ง present เก่ง
โอ้ไม่ได้เรื่องแล้วช่วงนี้
<laughs> พี่หน่อยพูดดิผมไม่เป็นเลย present น่ะ
บอกไปสวัสดีครับวันนี้ผมมาลพบุรีกันทีมงานไนท์บอย ว่าไป
เป็นแท็กงงหน้าหน่อยมั้ง
มุดมุดมุด
อ้าวเงียบเงียบ
ต้องมีเพลงนี่
3 2โอเค
5 4 3 2 1 action
สวัสดีครับวันนี้เราชาวนายบอย76มาทัวร์จังหวัดลพบุรีงานบวช
ถูกถูกถูก
จันเจ้า ได้ลาอุปสมบทที่จังหวัดลพบุรีวัดอะไรวะ
บ่อทอง
วัดบ่อทองตำบลหนองม่วง
ใช่
จังหวัดลพบุรี เราก็ได้เดินทางมาเป็นระยะทางกี่ร้อยกิโลวะ200กว่าโล
200กว่ากิโลเมตร
ใช้ระยะเวลาเดินทางตั้งแต่ประมาณ4 ทุ่มกว่าถึงนี่ประมาณตีหนึ่ง
ถึง ประมาณได้ครับผม
ตีหนึ่งครึ่ง แล้วก็บางคนก็นอนไปครึ่งชั่วโมงบางคนก็ได้นอนไป โอ้ยไม่
แต่ผมยังครับผมยัง
บางคนก็ยังไม่ได้นอน บางคนก็เสียไพ่บางคนก็ได้ไพ่
<laughs>
แต่ที่มันที่สุดเลยก็คือจับใหญ่
จับใหญ่ครับไอ้จะโดนมาวงแตกครับ
ดงมาเซ็งเป็ดหมด
<laughs>
เป็ดเปิดบินหนีหมดนะ
กระชากขาไม่ทันนะ
ในรถมีตัวเหี้ยหลับอยู่ตัว
เราจะดูบรรยากาศภายข้างนอกนะครับคุณอนัทช่วยมาเดินถ่ายหน่อยครับผม
โอ้โห
พัด
ครับ
ตัด